นุ่งผ้าไหมใส่อะไร
เล่นสเก็ตบอร์ด
เออ
ผ้าไหมไถสเก็ตบอร์ด
นุ่งผ้าไหมไถสเก็ตบอร์ด สาวงามคนนี้นะฮะนุ่งผ้าไหมใส่สเก็ตบอร์ดอยู่ที่ บ้านท่าสว่างนะฮะ ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะฮะ นี่ฮะดู เล่นมานานหรือยังครับเนี่ย
เล่นมา3-4 เดือนแล้วค่ะ
3-4 เดือนแล้วเนาะ
เหลา ผ้าไหมเหลาอย่างนี้ของแท้แน่นอนใช่ไหม
นี่อยู่หน้าร้านนะฮะ
ใส่ผ้าไหมเล่นนะน่ารักเลยฮะแต่ไม่เคยเจอฮะ
ก็เป็นแล้วค่ะ
ไหนไปดู เผื่อคนสนใจเขาเรียกตลาดอะไรนะ ต้องกลม อันนี้บ้านอะไรครับ หมู่บ้านท่าสว่าง ถ้าใครอยากมา
สวยงามมากเลยฮะ นุ่งผ้าไหมใส่อะไร นี่ฮะ
ผ้าไหมไถสเก็ตบอร์ด
ใส่สเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดนะเรียกสเก็ตบอร์ด นี่ฮะ สวยงามๆนะฮะวันนี้โอ้โหโชว์ลีลาได้สุดซึ้งนะฮะ ทั้งงามทั้งสวยนะฮะ ใครเห็นนะฮะอย่าลืมนะมาได้ที่บ้านท่าสว่างครับ ตรงตลาดผ้าไหม บ้านท่าสว่างนะครับ นี่ฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ เพิ่ง เล่นได้2 เดือนปกติ ไปโชว์อยู่แถวตลาด
ไอคิว
ไอคิวนะฮะวันนี้มาโชว์อยู่ที่ร้านเจ้าของนะฮะ อันนี้เขาเรียกลายอะไรครับผ้าไหมตัวนี้
อันนี้ลายประยุกต์ค่ะ
ลายประยุกต์
ผ้าไหมหกตะกอ
หกตะกอ
ราคาเบา
ราคาเบาๆเท่าไหร่ครับ
ๆผืนนี้อยู่ที่ 3,700 บาทค่ะ
3,700 บาท ถ้าคนเขาสนใจครับ ติดต่อได้ที่ไหนครับ
อ๋อติดต่อได้เลยค่ะที่เพจ ผ้าไหมละออนะคะ
ผ้าไหมละออ
แท้ของเมืองสุรินทร์
ผ้าไหมแท้ของเมืองสุรินทร์ครับ ดูความงาม
หน้าร้านอยู่ร้านไหมเอกนะคะ อยู่ที่ตำบลท่าสว่างนะคะ
ก็
มาชมกันได้ค่ะ
เข้ามาชมกันได้นะก็ฝากไว้นะครับ ใครที่สนใจผ้าไหมพร้อมสเก็ตบอร์ด แถมไหมฮะ ไม่ได้แถมเนาะ
ไม่ได้แถม
เออสามารถสอนเขาได้เออ นี่ครับ สวยงามจริงๆนะฮะ คนใส่ก็สวยเด้อเขาว่าโอ้
อ๋อขอบคุณค่ะ
คนใส่ไม่สวยได้ยังไงเนาะ คนใส่ก็งาม
อ๋ออันนี้ไลฟ์เหรอคะ
ผ้าก็สวย ฮะ
ไลฟ์เหรอคะอ๋อเหรอคิดว่าถ่ายวิดีโอเล่น
ว่าผมชอบผ้าไหมจริงๆเลยนะอันนี้
สวยค่ะ
กี่ตะกอนะ6ตะกอ
อันนี้6ตะกอค่ะ
6ตะกอ เขาเรียกลาย
ลายประยุกต์ค่ะ
ประยุกต์
เชิงต้นสน
อันนี้เป็นผ้าไหมล้วนๆหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ค่ะผ้าไหมแท้เลยค่ะทอมือทุกผืน
ผ้าไหมแท้ อ๋อผ้าไหมสวย มันใส่ทำกิจกรรมแบบนี้ได้
ได้ค่ะใส่ได้ทุกโอกาสค่ะ
วัยรุ่นก็ใส่ได้แต่มันแพงนี่แหละ
ใส่ได้ค่ะนี่ก็วัยรุ่น
ใช่ไหมผืนนี้เท่าไหร่
<laughs> ผืนนี้3,700 บาทค่ะ
3,700 บาท
อันนี้ความกว้างเท่าไหร่ครับเนี่ย
1 คูณ 2 เมตรค่ะ
1 คูณ 2 เมตร
ให้น้องโบฝากเพจนิดนึงค่ะ
ฝากได้เลยครับ
เอาผัก
ฝากเพจไปแล้วค่ะฝากเพจด้วยนะคะเพจผ้าไหมละออนะคะผ้าไหม
ฝากได้เลยครับ
ผ้าไหมละออ
แท้เมืองสุรินทร์นะคะ ทักไปที่เพจได้เลยนะคะ
ครับ
ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไปเจอหน้าตาอย่างนี้นะฮะงามๆใส่เลย
ผมว่า คนไม่ทักเพจไม่อยากได้เพจผมว่าคนอยากได้ไลน์แน่นอนท่านผู้ชมเนี่ย
<laughs> อยากได้ไลน์
เอา Facebook มีไหม
เฟซบุ๊กโบราดา ละออไทยซิลค่ะภาษาอังกฤษค่ะ
โอเค
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษก็ อยากรู้จักน้อง หรือไปทักเอาเองนะครับไม่เกี่ยวกับผมนะ
ใช่ค่ะ
น้องอะไรนะ
ครับ
ชื่อน้องอะไรนะ
<laughs> ชื่อน้องโบค่ะ
น้องชื่อเล่นน้องโบใช่ไหม
น้องโบ
ค่ะ
น้องโบเนี่ย
เป็นคนสุรินทร์แท้ค่ะ
เป็นคนสุรินทร์สุรินทร์เหลา
สุรินทร์เหลา
สุรินทร์
น้องโบนะฮะ ไม่ใช่โบรักสีดำเด้อ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีคร
ค่ะขอบคุ
ขอบคุณครับผม
ับ
ณค่ะ
พอดีมาเจอน้องนะครับ
นี่ครับ
ก็ไปแล้วครับพี่สวัสดีครับ
พื้นที่
ติดกระดาษทรายเอาค่ะ แล้วก็มีลวดลายให้เลือก
ราคา 4,000 กว่าบาทนะใครสนใจสั่งซื้อได้ ตามร้านค้าขายทองทั่วไป ทำหรือว่าสั่งครับ
อันนี้สั่งมาค่ะ
เหมือนอยู่ที่แถวระยองนะนี่เนี่ย
ขวาถนัดอะไร อ๋อถนัดซ้ายก็กระเตะฝั่งนั้นเนี่ย
ให้ดูเจ้านี้
ไม่กระเตะสูงอีกเอาขยับขาขึ้นไปเกือบประมาณนั้น
นี่ครับ
ใช่ขาหน้าประมาณนี้
เจ้า
ประมาณนั้น
เก่งนะฮะเป็นทั้งครูสอน
เป็นค่ะ
นี่ฮะ
ไม่เอาดีกว่า ไอเขาไอเขา น่ะมีแต่ไม่เคยใช้ มีของพี่สาว ไม่เคยเอามาลองใช้
น้องโบนะฮะ เคยเห็นแต่โบสีดำวันนี้เราเห็นโบผ้าไหมนะฮะ
เอาใหม่